สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับคลิปวันนี้เรามาเปิดดวงคนโสดในทุกโสดทุกสถานะดีกว่าเนาะเพราะคนโสดบางทีก็โสดเพิ่งเลิกไป โสดเพิ่งอกหัก โสดเพิ่งคบคนใหม่ หรือว่าโสดเพิ่งทำใจได้ โสดเพิ่ง move on คือแล้วแต่เลยนะว่ามันจะตรงกับคนไหนในวันนี้นะคะ แต่ว่าเรามาดูคนโสดเจาะจงไปที่คนโสดนะคะ โสดก็คือ1เขาไม่ได้เลือกเรา2ไม่มีใครให้เรียกว่าแฟนอ่ะนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนโสดอย่างเราเนี่ยนะคะ จะไปเจออะไรไหมในเส้นทางนี้ระหว่าง 3 เดือนที่จะถึงนี้นะคะ เผื่อไว้ด้วย เพราะว่าบางคนอ่ะเพิ่งแบบทำใจได้เพิ่ง move on ได้ หรือว่าเพิ่งรู้สึกว่าเราต้อง move on ไปข้างหน้าแล้วอะไรเงี้ย เพื่อที่จะได้ให้กำลังใจกันนะคะเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราดูที่ ให้ไพ่ Oracle Cupid เป็นคนนำทางให้กับคุณนะคะ ว่าคนโสดที่เข้ามาเนี่ย คุณนะคะ ในอีก 3 เดือนข้างหน้าเนี่ย จะมีเหตุการณ์อะไรหรืออะไรที่คุณต้องตั้งรับ หรือยังต้องทำใจไหมนะคะ โอ้ wedding นะคะ อะไรเนี่ยอยู่ๆก็มา wedding เนาะหรือ situation นี้หรือว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคนที่เคยแต่งงานแล้ว คนที่แต่งงาน คนที่ยังแต่งงานอยู่ หรือยังไง หรือกำลังจะได้แต่งงานได้รับข่าวดีนะคะ very soon นะคะ clearly decide what you want so that it comes to you now นะคะ This situation involve marriage นะคะ wedding very soon หรือคุณอาจจะเจอใครสักคนในงานแต่งของเพื่อนก็ได้นะ สมมติว่าคุณจะไปงานแต่งเพื่อนเนี่ย อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เนี่ย มีโอกาสนะคะ ที่คุณอาจจะได้เจอใคร หรือว่าคุณอาจจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือมีใครตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ กับคุณก็ได้นะ clearly design นะคะ แสดงว่าในอีก 3 เดือนเนี่ย จะต้องมีคนที่จะมีประเด็นเกิดขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่ง เกี่ยวกับงานแต่งที่เขามีแล้วมันเป็นงานแต่งที่ เป็น arranged marriage อะเหมือนกับแบบคลุมถุงชนอะเหมือนจะมีการตัดสินใจ อันนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานคุณก็ได้ แต่จะเป็นพลังงานที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไงและอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต 3 เดือนข้างหน้าต่อจากนี้นะคะ ขอดูพลังงานคุณหน่อยค่ะ คนโสดวันนี้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้นะคะ พลังงานของคุณคืออะไร Someone is wearing a false self mask in this relationship หรือคุณแต่งงานแล้วแล้วก็มีการแบบ เพิ่งมารับรู้อะไรหรือเปล่า ว่าที่คุณจบกันไปอะเนาะที่แบบว่าเขาไม่ได้เปิดเผย อะไรบางอย่าง แล้วคุณก็มาไฟเอานะคะ คุณมารับรู้หรือคุณรับรู้อะไรบางอย่างแหละ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานคนที่แต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะ มาดูพลังงานของคุณกันดีกว่านะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเร็วๆนี้ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ มันจะเคลียร์ การตัดสินใจจะเคลียร์หรือคุณอาจจะ ยุติ เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้หรือที่เพิ่งจบไปได้ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ ไพ่ของคุณน่ะ เหมือนกับคนที่ยังรอเวลา รอสถานการณ์ รอดูไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันอารมณ์เหมือนกับว่า คุณยังไม่อยากเร่งรีบตัดสินใจ หรือว่าเร่งร้อนตัดสินใจ หรือว่าด่วนสรุป อะไรในตอนนี้นะคะ รู้แหละว่าจะต้องทำยังไง แต่ว่ายังไม่อยากจะเร่ง ยังไม่อยากจะใจร้อน ยังไม่อยากเอาแต่ใจนะคะ ไพ่ก็เลยขึ้นมาว่า The Hanged Man นะคะ คุณห้อยหัวเอาไว้นะคะ อาจจะกำลังคิด ให้มีสมาธิให้มีสติกว่านี้นะคะ คนเดิมการกลับมานะคะ ใน3เดือนนี้นะ เหมือนคุณจะได้วนเวียนป้วนเปี้ยนกลับไปเจออะไรเก่าๆ หรือว่าคนเก่าๆจะวนกลับเข้ามานะคะ เราอุตส่าห์พูดถึงว่าจะเจอคนใหม่ไหมเนาะแต่ดันพลังงานคนเก่าวนกลับเข้ามาทำให้คุณต้องได้คิดทบทวนอีกรอบนึงนะคะ อ่ะเฉลยเลยแล้วกันว่าความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นใน3เดือนนี้ คนโสดอาจจะต้องเผชิญอยู่กับกงกรรมกงเกวียนนะคะ คนเก่าที่โกหกคุณ คนเก่าที่คุณเพิ่งไปฉีกหน้ากากมา คนเก่าที่แอบไปแต่งงานกับคนอื่น คนเก่าที่ยังอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่เลยนะ ดูเหมือน3เดือนนี้เขาจะวนกลับเข้ามาแล้วทำให้คุณอาจจะรู้สึกลำบากใจ ที่จะต้องตัดสินใจนะคะ หรือตัวเขานั่นแหละที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ตัวคุณแฮงเอาไว้ค่ะ คุณไม่ให้คำตอบใดๆทั้งนั้น คุณรู้ว่า มันอาจจะเป็นเรื่องโกหกอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เนี่ย ดูสิ deception มาพร้อมกับ Seven of Swords นะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณโดนหลอก คุณเลยระแวดระวังตัว หรือนี่มันจะเป็น หรือนี่เป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นคือคุณเพิ่งรู้ตัวว่าโดนหลอก แต่คุณยังไม่คิดที่จะทำอะไร ขอเงียบๆ ขอใช้สติก่อน เพราะไพ่ The Hangman เนี่ยเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง แต่ว่าแค่เขายังไม่ลงมือทำอะไรแค่นั้นเองนะคะ ยังไม่ได้มีการตัดสินใจ แต่เหมือนสถานการณ์จะ require ให้คุณเนี่ย ตัดสินใจได้แล้วว่าต้องการอะไร ต้องการที่จะ move on ไปข้างหน้ากับชีวิตใหม่ หรือคุณยังมีใจรอคนเก่าอยู่ ถ้าคุณยังมีใจรอคนเก่า มีโอกาสว่าคุณจะกลับไปอยู่ในจุดเดิมนะคะ คือจุดที่มันขมุกขมัวไม่ชัดเจน จุดที่มีการหลอก จุดที่มองเห็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่หลอกลวงอย่างนี้ก็ได้นะ ไพ่เลยขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน คุณต้องเนี่ย ถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์หรือคนที่จะเข้ามาคอมมิตกับคุณจริงๆอ่ะ คุณต้องตัดให้ได้กับอะไรที่มันไม่ชัดเจน โดยเฉพาะกับคนเก่าที่พยายามป้วนเปี้ยนกับคุณนะคะ อ่ะขอดูพลังงานของคุณในช่วง 3 เดือนนี้หน่อยค่ะ เอาเดือนนี้ก่อนพลังงานของคุณจะเป็นยังไงได้บ้าง คนโสด พลังงานของคุณจะเป็นยังไงได้บ้างในช่วงเดือนนี้ค่ะ หรือมีอะไรที่จะอัปเดตกับคุณในช่วงเดือนนี้ โอ้ เดือนนี้จะมีความสุขอยู่นะ เป็นความสุขที่อาจจะ คุณอาจจะคิดบวกอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นความสุขที่ เหมือนกับ มันจบลงไปแล้วแหละ แต่คุณก็ มันมีมวลของความคิดถึง หรือว่ามีมวลของการที่ยังออกมาไม่ได้ ยังรู้สึกว่าอาจจะกลับมาต่อรอง หรือมีการกลับมา คุณก็แอบลึกๆว่าคนเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันยังเหมือนกับว่าคุณยังออกไปไม่ได้ มันยังมวลอยู่ มันยังเป็นแผลสดที่ยังไม่รู้สึกหายเจ็บอะ เพราะจะให้กระโดดแล้วลืมไปเลยมันก็คงยาก เพราะว่าดูเหมือนคุณเพิ่งจะ ผ่านความสุขมา แล้วก็มาเผชิญกับ ความกดดัน การพังทลายลงไปของสิ่งที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วเดือนนี้เนี่ยตัวคุณเองก็อาจจะยังอยู่ในช่วงของการพังทลาย แล้วก็ยังเสียดายกับอะไรเก่าๆมันเลยทำให้คุณยังไปจากตรงนี้ไม่ได้หรือคนเก่าๆยังไม่ได้นะคะ ก็รู้ทั้งรู้ว่าโดนหลอกนะคะ มันยังเป็นช่วงของการที่คุณยังอยากให้โอกาสเขาอยู่ค่ะในช่วงเดือนนี้เนาะยังอยากให้โอกาสคนเก่าอยู่นะสำหรับคนที่รอคนเก่าหรือว่าคนที่แบบเพิ่งจบกันไปนะคะ ดูแล้วยังเป็นประมาณนี้อยู่ แต่ถ้าคุณจบไปตั้งนานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคนเก่ากลับเข้ามาแล้วก็เหมือนกับ อยากหว่านล้อมคุณให้คุณได้เชื่อว่าความสุขนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริง หรือว่าเราจะมีอนาคตกันจริงๆ แต่ ดูแล้วสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดูมีความมั่นคงอะไรนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะความหลงไหลแค่นั้นเองอ่ะอาจจะจากเขาหรือว่าตัวคุณเองที่ยังหลงเขาอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีโอกาสว่าคุณจะโดนหลอกอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันเดือนที่2ถัดไปจากนี้ล่ะ พลังงานของคุณจะเป็นยังไง มันจะเคลียร์ขึ้นกว่าเดิม หรือว่าพลังงานคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ คนโสด พลังงานในเดือนที่2ถัดไปนี้เนี่ย ทุกอย่างมันจะเริ่มกลับกลายไปเป็นความคิดอยู่ในภวังค์ของความฝันนะคะ หลับหลับตื่นตื่นนอนไม่ค่อยหลับนะ ความคิดความรู้สึกค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามี passion ต่อกันเยอะนะคะ คุณจะรู้สึกให้อภัยเขาในเดือนที่2นะคะ แต่ เหมือนคุณให้อภัยแล้วคุณพร้อมจะให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งไงไม่รู้ แต่คุณก็จะตีกับตัวเองนะ เพราะเวลาที่คุณนึกถึงในสิ่งที่เขาทำกับคุณ หรือถ้าคุณให้โอกาสแล้วคุณกลับไปพูดดีกับเขาเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะก็จะกลับไปในเชิงที่แบบต้องทะเลาะกันเหมือนเดิม มันหา มันหาข้อสรุปไม่ได้ เพราะดูเหมือนคุณเองก็ยังไม่ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นไพ่ถึงขึ้นมาว่าคุณต้องชัดเจนกับตัวเองแล้วแหละ ว่าคุณจะเอายังไง คุณจะตัดจริงๆไหม ไม่ใช่แบบว่า พอคุณบทจะนึกเสียดาย คุณก็ไป unblock เขา แล้วก็กลับไปคุยกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเอาให้ชัดเจนนะ อย่าหลอกตัวเองนะคะ ดูที่ปัจจุบันเนาะ แต่ถ้าคุณบอกว่าmove on ได้แล้วค่ะ move on ไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณนึกถึงอะไรเก่าๆ หรือเสียดายเวลา เสียดายจุดเริ่มต้นที่เกิดขึ้นมากับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าภายในใจมันเริ่มขัดแย้งว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงไปมีใจให้เขา แล้วทำไมเราถึงให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกประมาณนั้นน่ะ เราจะเริ่มขัดแย้งกับตัวเองในช่วงเดือนที่2นี้นะคะ คราวนี้มาดูช่วงเดือนที่3นะคะ ว่าตัวเราจะมีพลังงานยังไงบ้าง ช่วงเดือนที่3เป็นยังไงบ้าง เดือนที่2เนี่ยดูเหมือนเราจะขัดแย้งแล้วก็อ่อนไหวง่ายนะคะ เพราะว่าดูเหมือนเราจะให้อภัยเขา เหมือนอยากไปเปิดโอกาส เดือนที่3เราจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นค่ะ make clear decision เหมือนเราจะผลักตัวเองไปข้างหน้ามากกว่า แล้วก็วางแผนกับชีวิต ลุกขึ้นมาแต่งตัวบู๊แล้วนะคะ ไม่อ่อนไหวเหมือนเดือนที่2แล้ว เดือนที่3จะเริ่มบู๊แล้ว พร้อมที่จะไปข้างหน้ากับชีวิต พร้อมที่จะ วางแผนชีวิตตัวเองและ มองหาความก้าวหน้าความมั่นคงในเรื่องของการเงินหรือว่าครอบครัวตัวเองนะคะ ก็คือครอบครัวที่ว่าคือคุณอาจจะมีลูกนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีครอบครัวที่จะต้องดูแลตัวคุณ เดือนที่3เนี้ย จะเป็นเดือนที่คุณอะพยายามปกปักรักษาครอบครัวของตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้เพื่อครอบครัวของตัวเองนะคะ ใจดีกับตัวเองมากขึ้น มีเวลาไปทำนั่นนี่โน่นมากขึ้น ไปทำงานอดิเรก ไปทำในสิ่งที่คุณชอบ ไปทำอะไรคนเดียวได้ แล้วก็ประคับประคองนะคะ กลับมาจัดการเรื่องการเงินได้ดี ดูแล้วเดือนที่3เนี่ยชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้น เริ่มใช้ชีวิตได้คนเดียวแล้ว เริ่ม ปรึกษากับครอบครัวคุยกับคนในครอบครัวมากขึ้น ใกล้ชิดกับคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำในงานอดิเรก แล้วก็เหมือนจะได้รับเงินอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำให้คุณค่อนข้างใช้ชีวิตได้สมดุลนะคะ Two of Pentacles โอเค มีเงินเข้าพอๆกับเงินที่ต้องจ่ายออกไป คราวนี้ ในเมื่อเราเป็นโสดแล้วเนี่ย ดูแล้วเดือนที่3เราดูเฉิดฉายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าในช่วง3เดือนนี้นะคะ พลังงานในเรื่องของความรักหรือว่าคนรักใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตบ้างไหม ดูแล้วพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็คือมันเหมือนกับเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของดวงของคุณอะไรอย่างเงี้ย Wheel of Fortune นะคะ เหมือนจะ ทางจะเปิดแล้วแหละ มีนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้หรืออาจจะปลายเดือนที่ 3 เนี่ย จะมีคนเข้ามาสนใจคุณให้ความสนใจเป็นพิเศษ ให้ความรักความรู้สึกดีๆ หรือมาแล้วก็เปิดเผยเลยว่าเขาอ่ะชอบคุณนะคะ เขาจะรุกมากกว่าการที่แค่จะเป็นเพื่อน แต่ดูเหมือนเดือนที่ 3 เนี่ย คุณถ้ามีใครเข้ามาคุณก็จะประมาณว่าแบบขอเป็นเพื่อนไปก่อนนะอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยจะมีคนเข้ามาแบบลุกเลยอ่ะแบบชอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย ออกมาแสดงตัวชัดเจนว่าชอบนะคะ แต่เขาเองก็ respect เนาะในความเป็นคุณนะคะ มองว่าตัวคุณก็จะดูนิ่งๆใส่เขานะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดประตูตายใจขนาดนั้นอ่ะใครที่แบบมองหาหรือว่ารอคนที่จะเข้ามาเนี่ย ดวงกำลังเปิดแล้วขอให้คุณปิดประตูเก่าให้สนิทก็พอนะคะ จะได้ไม่สับสนกับอะไรเก่าๆ เพื่อที่จะได้เปิดใจหรือว่าเตรียมพื้นที่ใหม่ๆ ให้กับคนใหม่ๆ หรือพลังงานใหม่ๆ ที่จะกำลังจะเข้ามาก็ได้นะ หรือคุณจะได้รับ offer อะไรดีๆ ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกหรือว่าเป็นความรักความรู้สึกดีๆ จากคนรอบตัวของคุณก็ได้นะคะ เพราะดูแล้วคุณหน้านิ่งๆมากเลย คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกดีใจขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าณตอนนี้ก็พูดให้คุณได้มีความแบบฮึกเหิมเนาะหรือว่ารู้สึกว่าเราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะเราก็ดูดีนะ มีคนมาชอบเราอยู่นะคะ หรือมีคนแอบชอบเราอยู่ก็ได้นะคะ เงียบๆนิ่งๆนะในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เขาจะมาเปิดเผยความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่าเชื่อหมอดูได้นะ <laughs> ไพ่หมอดูขึ้นมาชัดนะคะ ว่า อาจจะเป็นไปอย่างที่หมอดูพูดนี่แหละอะไรประมาณนี้หรือจำคำหมอดูเอาไว้ประมาณนั้นนะไม่หรอกคือจริงๆอ่ะคุณเชื่อได้ หรือไม่เชื่อก็ได้ เพราะมันก็เป็นแบบดวงโดยรวมเนาะแต่ถ้าคุณแบบอยากมีความหวังนะคะ อยากคิดบวกอ่ะ พลังงานมันก็มีแนวโน้มที่ดีไงเพราะพลังงานขึ้นมาก็ The Wheel of Fortune คือมันเปิดทางแล้วนะคะ แล้วต่อมาด้วยการเปิดตัวเองเนี่ย พอเปิดทางเปิดตัวเองปุ๊บเนี่ย อะไรที่จ่ออยู่ที่แบบมันรอคอยมา เหมือนกับว่าคุณไม่ได้มองคนคนนี้มา แต่เขาเป็นเพื่อนของคุณจนเขาพัฒนาความรู้สึกกลายมาเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าเขามั่นใจว่าเขารักคุณอ่ะ เขาจะเข้ามาแล้วก็สารภาพรักหรือ เหมือนกับเดินหน้าเพื่อที่จะขอความรักจากคุณ หรือมาให้ความรักดีๆ ให้การ เอาใจใส่ที่ดีกับคุณอะไรประมาณนี้ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเคยอยู่ในที่ลับๆ หรือว่าเคย ชอบคุณเงียบๆก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขามองว่าคุณโสดแล้วจริงๆ คุณแบบพร้อมที่จะเปิดใจหรือคุณดูสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะเข้ามา แล้วก็อยากจะเข้ามาช่วยคุณให้ดูสมดุลขึ้น หรือคนคนนี้อยู่กับคุณมาตั้งแต่ คุณรู้จักกับคนเก่าๆก็ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อน จนตอนนี้เขาพัฒนาความรู้สึกกับคุณขึ้นมานะคะ เขาก็อยากจะมาช่วย balance คุณนะคะ Temperance เนี่ย คนคนนี้ถ้าเข้ามาแล้วจะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น รู้สึกมีค่า รู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็คิดบวกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ขอดูไพ่หน่อยค่ะว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ย จะมีทิศทางไปยังไงกับระหว่างคุณกับเขาบ้าง ถ้าคนคนนี้เข้ามาแล้วนะคะ จะได้พูดได้คุยอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ พูดความจริงอะไรบางอย่าง หรือว่ามาสารภาพนั่นแหละ เขาน่าจะเข้ามาแล้วก็สารภาพในเรื่องของความรู้สึกกับคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูเก่าๆที่มันเนี่ย มันไม่ชัดเจนไม่เคลียร์ปิดไปซะ เพราะประตูใหม่ๆอ่ะหรือคนใหม่ๆที่จะเข้ามา เขาพร้อมที่จะสารภาพความจริง ไม่กักไม่ปิดบังเลย เนี่ยเขามาแบบ Ace of Wands เลยมาถึงพูดชัดเจน มาแบบ Knight of Cup มาเบาๆ แต่ไม่แบบรุกคุณมากอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็น King of Cup ที่แบบ crazy คลั่งรัก จนคุณต้องกลัว แต่มาแล้วเปิดเผยตัวเองชัดเจนว่าชอบนะ จีบนะ อะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ได้มาแค่แบบว่าเอ้ยเป็นเพื่อนไปก่อนไม่ใช่ มาแล้วคือแบบว่าชอบนะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็พูดกับเขาได้คุยกับเขาได้เขาพร้อมที่จะบอกจะคุยเรื่องจริงกับคุณแบบไม่โกหก เพราะพลังงานของเขาเป็นพลังงานของ คนที่จะเข้ามาสมดุลคุณอะให้คุณแบบจากที่นิ่งๆหน้านิ่งๆอะคุณจะมีความรู้สึกแบบว่าสมดุลมากขึ้น แล้วก็รู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคนโสดนะคะ ขอให้คุณได้เจอรักดีๆ หรือว่าคนดีๆ คนน่ารักน่ารักเข้ามาหาคุณด้วยเนาะ ใจจะได้แบบว่านุ่มฟูขึ้นมานะคะ เราจะได้ไม่รู้สึกแข็งเป็นหินแบบนี้ ถ้ายังไม่ชอบเขายังไม่รักเขาก็ศึกษากันไปก่อน รับมิตรภาพดีๆเอาไว้นะคะ คุยกันให้ชัดเจน เพราะคนคนนี้ดูแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังคุณด้วยเช่นกัน หรือเขาอาจจะพร้อมที่จะเป็นคนที่หวังดีกับคุณตรงนี้ แบบไม่หวังผลก็ได้นะคะ เพราะดูแล้วพลังงานน่ารักนะ ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ